ทำไมเราต้องใช้อัลฟาบูตินและอัลฟาบูตินมันเจ๋งกว่าเซรั่มตัวอื่นยังไง วันนี้นะคะจะคุยในเรื่องของหัวเชื้ออัลฟาบูตินเลย และอัลฟาบูตินน่ะทำไมเราต้องใช้ จะบอกว่าเทคนิคในการที่ทำให้ฝ้าจางลง เทคนิคในการที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสหนึ่งในนั้นนะคะคือไฮโดรควิโนนค่ะ แล้วคราวนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ไฮโดรควิโนนผิวหน้าเป็นยังไงคะใช่ช่วงแรกใช้แล้วหน้าขาวกระจ่างใสจริง ไม่เถียงเลยค่ะ แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องเป็นยังไงคะ โอ้โหไฮโดรควิโนนนะคะ มันไปทำลายล้างเม็ดสีเมลานิน หมายความว่าช่วงแรกขาวหลังจากนั้นถ้าโดนแดดหน้ากลับมาดำกว่าเดิม หรือถ้าหนำซ้ำกว่านั้นกลายเป็นหน้าเป็นด่างขาวอันนี้ก็น่ากลัวเลยนะคะ ดังนั้นค่ะอัลฟาบูตินน่ะเขาเรียกว่าเป็น generation ที่สามนะคะในการพัฒนาขึ้นมา generation แรกนักวิทยาศาสตร์ผลิตอาบูตินขึ้นมา ซึ่งออกฤทธิ์คล้ายๆไฮโดรควิโนน แต่จะบอกว่าหลังจากนั้นนะคะอาบูตินมันออกฤทธิ์ดีไหมดีค่ะ แต่หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์บอกว่าอยากให้มันเป็นอนุพันธ์เลย ใช้คำว่าอนุพันธ์ของไฮโดรควิโนนเขาก็เลยผลิตตัวอัลฟาอาบูตินค่ะจะบอกว่าโรงงานทรายนะคะทรายเลือกใช้อัลฟาบูตินต้นทุนบอกเลยแพงมากมากไม่หน่อยเลยนะคะแพงกว่าอาบูตินเกือบสิบเท่า แต่ทรายยอมที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่ดีที่สุดค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ หน้าขาวกระจ่างใสรอยสิวจางลงฝ้าจางลง ผิวบางแพ้ง่ายใช้ได้รอบดวงตาทาได้ และถ้าใครที่มีริมฝีปากคล้ำๆดำๆนะพี่นะเอาไปทาริมฝีปากได้ด้วยนะคะ และจะบอกวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะอัลฟาบูตินใครสนใจนะพิมพ์คำว่าอัลฟาบูตินที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใส่จะให้น้องให้โปรโมชั่นพิเศษเลย และให้คำแนะนำดีๆ รีวิวดีๆ ให้ดูกันเลยนะคะ ติดตามเทคนิคการเลือกสกินแคร์เคล็ดลับดีๆ แบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมเลยนะคะ